นี่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนครสวรรค์ค่ะ
โอ้เราก็ต้องหัน <laughs> มา
ไกลกว่าผมหน่อย
ก็เป็นร้อยโลครับเป็นร้อย
ฮะ
พี่มาจากไหน
วัดหลวงพ่อโสธรอ่ะ
ฉะเชิงเทรา
โอ้พี่แน่มาก
ฉะเชิงเทรามา นี่นครสวรรค์
ผมใกล้กว่านะ
เมื่อวานนครนายก
อ๋อนครนายกมาเหรอ
เฮ้ยนครปฐมใช่ไหมพี่เน้นเมื่อวานเนี้ยนครปฐม
ใช่ค่ะ
นครปฐมเมื่อวานนี้นครปฐมครับ นครปฐม เดี๋ยวรอ
ของอะไรแต่ของอะไรไม่รู้ลงไปก่อน
อ่ะลงไปก่อนพี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะเพราะอันนี้ยังไม่ได้คัดเหมือนกันเพราะถ้าแบบ
ไอ้นี่แคมของ
โซนิกป่ะครับ โซนิก
เท่าไหร่นะพี่
พี่ใส่ไปก่อนก็ได้ผมเดี๋ยวก็ถามผมถามไปตอนนี้ผมจำไม่ได้เดี๋ยวพี่ให้ทีเดียว
เดี๋ยวตัวไหนไม่นานแล้วค่อย
ใช่ใช่ไม่นั่นแล้วค่อยเอาออกพี่ผมแบบบางตัวผมไม่ไม่ได้คัดถ้าโซนนี้เพิ่งลงเมื่อวาน
เลือกไปก่อนเพราะ
ได้ครับลอง
ตอนนี้ มันไม่มีอะไรติดไม้ติดมือจับ
<laughs> ใช่ครับนานแล้ว ขนาดยางนอกพี่ก็เหมาเกลี้ยงแล้วครับยางนอกเส้นละร้อยพี่ก็เหมาไปเกลี้ยงพี่เขาเหมาไปเกลี้ยงแล้ว เส้นละร้อย
สองวันยังเห็นโพสอยู่หาย
ใช่มันมันเร็วครับมันจะเร็วมากมันจะเร็วมากเลยครับ <laughs>